มานะครับวันนี้ แต่ว่ามาเดินเล่นๆนึกว่าจะไม่ไม่มีแต้มในการยิงนะครับเนี่ย พุงแตกเลยตรงนี้ โดนทักถากนะครับ ยิงในนาครับตัวนี้ สวัสดีครับผมหวัดดีนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ เราก็มาพบกันเช่นเคย ครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามา เลาะนะครับเลาะยิงปลานะครับตามนาที่เขาดำใหม่ๆ ตามคลองตามอะไรอย่างนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ใส่เบ็ดมันยากนะครับน้ำคือน้ำ <laughs> น้ำนะครับน้ำเอ้น้ำ <laughs> พูดตกโคราชอยู่เรื่อยนะครับเพราะเพราะว่าปกติผมพูดภาษาโคราชนะครับแต่ พอเรามาทำคลิปมันก็เลยมีความจำเป็นต้อง พูดภาษากลางเพราะว่าภาษากลางมัน น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าบางบางคน ก็ไม่ได้เป็น คนที่แบบสามารถฟังภาษาโคราชออกทุกคำเลยก็เลยขอพูดภาษากลางแล้วกันนะครับผมน้ำมันขึ้นมันลงนะครับมันก็ ใส่เบ็ดมันไม่ค่อยกินนะครับเราก็เปลี่ยนวิธีหานะครับปรับเปลี่ยนวิธีเดินดูหนู ตามคันนานะครับผมเดินดู ปลาตามริมห้วยนะครับ ไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะได้ตัวไหมไป พลาดครับ มัวแต่ตั้งกล้อง อดเลยครับ เนี่ย สมมติว่าเราเห็นปลานะครับ สมมติว่าเราส่องไปแล้วเจอมัน นี่ กว่าเราจะวางกล้องครับกว่าเราจะจับหนังสติ๊กนะครับ กว่าเราจะดึงยาง ปลามันไปก่อนครับ หนึ่งแต้มครับหลังจากที่พลาด พลาดมา หลายแต้มนะครับ ช่อนใหญ่ๆไซส์สวยๆนะครับก็ยิงไม่โดน นี่ เข้ากลางหลังเลยครับ ยิงเอาในนานะหน้าดำ นี่ ทะลุเลย โอ้แม่นจัด <laughs> ดู เข้ากลางเลย นี่ออกข้างนี่แล้ว เห็นไงครับ กะว่ามาเดินเล่นๆนึกว่าจะไม่ไม่มีแต้มในการยิงนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมไป หนึ่งแต้มครับ นี่นะ เห็นไหม <laughs> ต้องย่อหน่อย นี่นะ นี่ ปลาบ้านผมเรียกปลาฉลาดนะครับ เห็นไหมเอ่ย ยิงในนาครับตรงนี้ อยู่หน้าท่อ สองแต้มครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม พลาดไปก็หลายตัวนะ ปลาดุกครับ ไซส์กำลังดี เฮ้ยไม่ใช่ปลาช่อนปลาช่อน นึกว่าปลาดุกนะครับ โดนไปปลายหางเมื่อกี้ ยังอยู่นะครับยังอยู่ ลอกผมไม่ค่อยดีเลย ดีนะน้ำมันตื้น ครับปลามันไปไหนไกลไม่ได้ เป็นนาดำใหม่นะครับแล้วก็ น้ำมันเพิ่งลง น้ำเหลือค้าง เดี๋ยวขอทำความสะอาด มันลื่นครับ ใจเย็นได้ครับเพราะว่า น้ำไม่ลึก อีกรอบนึงนะครับ เรียบร้อยไหม ไม่เรียบครับ โอเคครับมาใกล้ฝั่งเลย <laughs> มันครับมัน ใจเย็นก่อน ลอกไม่ค่อยดีครับมันไม่ค่อย เนี่ย ไม่ค่อยดึงสาย ดีนะน้ำตื้นถ้างั้นไม่ได้กินมัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ <laughs> ดูการชิวของเรานะครับ การยิงปลา วันนี้ ถ้าเป็นในคลองนี่ไม่ได้กินแล้วเนี่ย มันมาริมฝั่งเมื่อกี้เนี่ย ที่แรกผมนึกว่าปลาดุกไปไหนละ อีกรอบหนึ่ง นัดที่สามครับเช็คบินหรือเปล่า หันกล้องดีๆกัน กล้องมัน จะจอเลย เรียบร้อยไหม <laughs> จะเหลือเหรอ สายสวยๆครับ นี่ เกือบไม่ได้กินครับ โอ้สายดีเลยเนี่ย นี่นะครับ สายใช้ได้เลย ไอ้ดอก ดอกที่สองก็เหมือนโดนอยู่นะ เนี่ย โดนครับแต่ไม่อยู่เนี่ย พุงแตกเลยตรงนี้ โดนทักถากนะครับ หรือว่าดอกแรกไม่รู้อะ โอเคครับเดี๋ยว เก็บก่อน ครับวันนี้ผมก็จะ กลับบ้านก่อนเนาะ <laughs> มันดึก เดี๋ยวจะดึกนะครับนี่ก็ดึกแล้วแหละ เดินไปสองสามรอบนะครับตามริมห้วย ไม่มีนะครับไม่มีตัว เดินบ่อยปลาก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ปลาริมห้วยเนี่ยเวลาเราเดินยิงกลางคืนเนี่ย มันขึ้นรอบเดียวนะครับ มันจะไม่ค่อยขึ้นซ้ำนะครับสมมติว่าเรายิงไปแล้ว แต่ไม่โดนนะครับมารอบสองมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องแบบรอดึกจัดนะครับ โอเคครับคืนนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านกันครับ